<laughs> มา เดี๋ยวให้โอวาทหน่อยเร็ว อ่ะ เชิญท่านดีนให้โอวาท
มันมืดไปปะ
แก่
พี่อยู่ในห้องพี่อยู่ในห้อง
แก่ประชาชนที่มาเฝ้ารอค่ะ
โอ้โห ร้อน
เชิญค่ะ
บอก เชื่ออะไรนะ อย่าลืมไปลงชื่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะต้านประยุทธ์ปะ พี่แชร์ทุกวันเลย
ใช่ใช่
เออทุกคนอย่าลืมไปลงชื่อด้วยนะครับตอนนี้ขาดอีก9,000 9,000บ้า9,000หรือ10,000คนนี่แหละอย่าลืมไปลงชื่อ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่อย่าลืมไปลงชื่อด้วยนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่พี่เล่าคือโกหกมากแค่พี่เรียก เจ้าขาแล้วเจ้าขามาทุกคนก็แบบโอ้โหเจ้าขามาด้วยเหรอคือแบบอะไรวะก็แค่เรียกหมาปะแล้วเจ้าขามาก็เลยได้อวยยศ นั่นแหละไปแล้ว เป็นซูหลับอยู่ไม่ใช่อะไร
อุ้ย ขอบพระคุณค่ะ
บายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่ต้องไหว้สวัสดีครับ
ระแวงยันไหว้แล้วอะ พี่กูอะ อีดอก แค่ไหว้ไม่ได้บอกกูไม่ต้องไหว้แล้วอะล่าสุด งงปะแค่ไหว้